สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TAPaco เกม Ragnarok X Next Generation นะครับผมก็อยู่กับตัวละคร Wanderer นะครับผม หรือว่า Dancer Class ครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีการ์ด พิโนมิน่าทั้งหมด 3 ใบ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้เป็นสายไฟกัน ตอนนี้ของที่เป็นไฟ enchant ผมยังแก้ไม่ได้ ยังเป็นในนี้อยู่เลย ยังเป็นลม 3 ช่องอยู่ เราจะ test damage กับตัวแพ้ไฟแล้วกันเนาะ ให้ธาตุไฟมันได้เปรียบเยอะๆ เอาบอสเลยก็ได้นะ มายาแล้วกัน มา เพราะไงผมก็ใส่เด็กอะครับ สบายมาก เรามาดูของกันก่อนนะครับ ตอนนี้แส้ของผมนะครับ เป็นบวก8เนาะ ประดับทองผมตีบวกตกลงมา เหลือบวก3นะครับ แล้วก็ enchant ก็ตอนนี้แบบ AGI กับ DEX ผสมกันอีกแล้ว ตอนแรกเป็น AGI ล้วนเนาะ การ์ดก็จะมีการ์ดเดรกนะครับบิ๊กฟูด2ใบนะครับผม ประดับนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการ์ดอูเน็กนะครับ2ใบชูนะใบหนึ่งแล้วก็ วิตาต้านะครับผม ส่วนการ์ดที่หัวนะครับก็จะเป็นอาราม2เบนนี่อาราม นะครับ แล้วก็อารามก็คือเบนนี่1และอาราม4ครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเปลี่ยนยังไงก็น่าจะยังไม่แรงเพราะว่าการ์ดในส่วนหัวของผมมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ เซตที่เราจะใช้นะครับก็คือ เราจะใช้ buff นะครับแค่อันเดียวนะครับเป็น external chaos นะครับผมแล้วก็ skill นะครับเราจะใช้เป็น skill set โจมตีเดี่ยวทั้งหมดนะ Wing นะครับไม่ใช้นะครับ Arrow Shower ไม่ใช้นะครับผม โอเคทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สัตว์เลี้ยงผมขอเปิดหมา เปิดหมาดีไหม ยังไม่เปิดดีกว่าเพราะว่าเปิดหมาไม่ได้เพราะมันเดี๋ยวมันเคลือบไฟอ่ะเปิดลิงก็ได้เปิดลิง อ่ะเปิดลิงก่อนเพราะตอนนี้ลิง stat ผมดีกว่าหมา นะครับ อ่ะถ้าเริ่มถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ไปแล้วครับ โอเคแล้วก็มาดู1 นาทีเนาะ CVA Storm นะครับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย3 ล้านเหรอ9 ล้าน นะครับผมเอ้ยอะไรวะเนี่ยผมมองไม่ทันเพื่อนๆ เอาประมาณ4 ล้านนะครับแล้วก็ไอโลวาข้ามประมาณ5 ล้านเสียงดังไปเบาๆผมได้นะ อันนี้15 ล้านละ 1.5 หรือ15เนี่ยดูไม่ทัน เอาดูนี้แล้วกัน
โอเค จะ1 นาทีแล้วครับอยู่ที่ประมาณ 4.7 4.8 เนาะ อันนี้คือยังไม่ใส่การ์ดนะครับยังเป็นการ์ดชุดเดิมอยู่ โอเค ซึ่งยังไงก็น่าจะเบากว่า เพราะว่าค่าไร้ธาตุของผมอะ่ะ มันเยอะกว่าค่าไฟเยอะอะ ใช่ไหมค่าไร้ธาตุ 80% อันนี้ไฟ 15 บวกกับค่าแพ้ทางธาตุน่าจะ 50% ปะ อ่ะผมไปดูให้ก่อน นะครับธาตุไฟธาตุดินอ่ะ 50% ก็จะเป็น 165 แล้วก็มี Elemental Arrow นะครับผม อีก 10 เนาะ ก็จะใกล้ๆกันนะ มาดูว่าใกล้กันจริงหรือเปล่า โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
ก็จะอยู่ประมาณ 4.4 เนาะ ซีวีสตอมฮิตละประมาณ1.2 ล้านนะครับ Arrow Welcome ประมาณ4 ล้าน ซึ่งผมยังหาคำตอบไม่ได้นะว่าทำไมตอนไป ล่าบอสกับเพื่อนอ่ะมันถึงทำ damage ได้เป็น10 ล้านแต่พอมา test อย่างเงี้ยมันได้แค่นี้จริงๆได้น้อยมากงงเหมือนกัน
โอเค ประมาณ 3.8 ก็คือน้อยกว่า ต่อไปนะครับ บันทึกการต่อสู้ ผมเปลี่ยนเป็นไฟ อันนี้ ก็จะแรงขึ้นแล้ว เพิ่มมาอีก 20 นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมค่อยๆใส่ทีละอย่างเลยเนาะ ตอนนี้ไฟผมจะเป็น 35 บวกกับความชนะธาตุอีก 50 ก็จะเป็น 85% นะครับผม
แต่ว่าพีโบของเราหายไป พีโบของเราหายไป เท่าไหร่12 กว่าปะ เพิ่มธาตุแล้วกันแรงขึ้นเยอะ ซีวีสตอมจะดอกละประมาณ1.3 ล้านนะ แต่ก็ยังเบากว่าไร้ธาตุนะ โอเค ดูดิลูกธนูผมไม่ลดเลยผมงงเหมือนกันทำไมไม่ลดเลยนี่ก็ใช้แล้วนะ
โอเค ประมาณ 4 นะครับ คือเดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยนอีกหลายจุด เนื่องจากว่าการ์ดหัวเดี๋ยวผมต้องใส่เป็น2เบนนี้ แล้วก็ใส่ตัว ใส่การ์ดไททัน1ใบ แล้วก็ใส่ มาดุก1ใบนะครับ ก็เลยขาดอีก1ใบที่แบบว่ายังไม่มีใส่ ยังไม่รู้ใส่อะไร ก็อาจจะใส่เป็นอารามไปก่อน ให้แหวน2ลูกอีก อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคล้ายๆกับตัวอย่างสำหรับคนที่ยังไม่ได้ enchant ธาตุที่อุปกรณ์นะครับ ถ้าเป็นใส่แต่การ์ดเนี่ย พอไหวไหม ผมคิดว่าไหวนะ damage ก็น่าจะได้อยู่ โอเคไป Arrow Welcome อยู่ที่5 ล้าน 6 5 ล้าน 6นะครับ DPS อยู่ที่ประมาณ5 ล้าน 1ซึ่งตอนนี้แรงกว่า neutral และทั้งที่การ์ดส่วนใหญ่ที่เป็นอยู่ในอาวุธกับอยู่ในประดับเนี่ยเป็นการ์ด neutral ทั้งหมดนะครับ3พีโน ผมยังงงอยู่ว่าการโจมตีปกติผมเปิด อันนี้ผมเปิด มันมีจังหวะเหมือน damage drop อะเป็นพักๆ 5.2 นะครับ ก็เยอะกว่าไร้ธาตุอยู่ที่ 500,000 ต่อวิ หมาของผมนะครับจะมี skill buff ไฟ 30% 2 skill นะ อันนี้ที่ผมมีคนถามผมหลายคนมากว่าเราควรเลือกสัตว์เลี้ยงยังไงในเราควรเล่นธาตุไหนนะครับผมบอกเลยว่าเล่นตามสัตว์เลี้ยงเพราะว่าสัตว์เลี้ยงจะมี skill buff ธาตุนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับผม
อันนี้6 ล้าน 5แล้วนะ หมาบัฟไฟนะครับ7 ล้าน 2นะครับ ซีวีเลนสตอมจะอยู่ที่6 ล้าน 6 6 ล้าน 6 ล้าน 6ประมาณ9 ล้านนะ9 ล้านซีวีเลนสตอม วันนี้ฟาร์มดุๆครับบอกเลย 7.5 นะครับผม DPS ก็ขึ้นขึ้นลงลงล่วงๆบ้างตามลำดับ
แต่เซตนี้มันเป็นเซต70นะถ้าเซต80จะ damage แรงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ 5.6 ถึง 6.5 โอเค แกว่งอย่างแรงมาก ส่วนหัวเดี๋ยวเราจะแก้ตัวไหนบ้างดี ผมเอาการ์ดออกมารอดูก่อนดีกว่าเนาะ การ์ดนะครับเอาล่ะเราเอา ซีกใส่เข้าไปก่อนเสียบการ์ดนะครับ ตาแล้วกัน โอเคมาดูเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เบนิมารุ เสียบเข้าไป โอเคน่าจะครบอยู่ โอเคใส่อย่างมั่วตอนเนี้ย <laughs> โอเคครบหมดแล้ว ไปตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้PATK เพิ่มมา 2,000 2,700 นะ โอเคเพนตอนนี้ผมอยู่ที่ 79.76 บวกกับ ถูกไหมเมอร์ดุกซีกเบนิมารุเบนิมารุ บวกกับ 90 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเซตเป็นเซต5ที่ใช้ test ตั้งแต่แรก ผมมาเลือกตัว test ผิดปะเนี่ยมาเลือกมายาเนี่ยตีมิดเนี่ย <laughs> โอเค เริ่มแล้วนะ โอ้โหขึ้นไป10 ล้านเลยเมื่อกี้ เฮ้ย8 ล้านเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยพูดจริง7.7 ล้านใช้เจาะใส่ตอนเราทำค่าลดไล่ได้มากใช่ไหมครับใช่ครับผม เริ่มใส่จริงๆ50ก็เริ่มใส่ได้เลยนะแล้วเราลด skill เอาลด level skill เอาครับ ทุกคนมันขึ้นมา8 ล้านนะเมื่อกี้ แล้วก็ล่วงตามลำดับเนื่องจากว่าหมามันลดลง จากทุกเซตที่ผมใช้มาเซตนี้เนี่ย damage เพิ่มขึ้นมามากกว่า neutral อ่ะ โอเคน่าจะครบแล้วปิด2 skill นี้ใช้ skill พวกนี้โอเค มา เรามาดูว่า มันจะหมู่หรือจ่า ปึ๊บนะครับผมกด auto กดโอ้โหมันไปแล้วผมปิดไม่ทัน อ้าวทำไมไม่ร้องล่ะ8 ล้านกว่า คือถ้าหาก Aero Welcome 8 ล้านกว่าเนี่ยไม่ต้องสืบเลยครับว่า Civil Storm จะแรงขนาดไหน แล้วคิดเอาว่าตอนที่ผมล่าบอสอะ ส่งผลเวลา buff ส่งผลเวลา buff อันนี้ test ไม่ได้อะครับ คือมันกระตุกเกินกว่าจะ test ได้ถ้า test ได้ผมอาจจะ stream ไม่ได้ นะครับ โอ้ โทแอโร่ยังเกือบล้านเลย เกินล้านแล้ว นี่เนี่ยจังหวะ6วิที่แรงที่สุด โทเอโร่เกือบ2ล้าน8ล้าน5ซีเวียเลนสตอม12ล้าน DPS ผมลืมดู 6.5 แรงกว่าเดิมราวๆ 2-3 ล้านครับ ถ้าหากใช้ step นี้ในการล่าบอสนะแต่ว่าไอตัวเนี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะไอที่ใช้ skill เดี่ยวอะตอนระหว่างฟาร์มอะเพราะว่า skill เดี่ยวมันทำ damage ไม่ได้ไม่เยอะ skill ที่ buff และโหดที่สุดของเราคือ external chaos นะครับเอาออกไปหมดเลยดีกว่าแล้วเหลือ external chaos แล้วก็มันจะ delay แค่ประมาณมันจะมี grab แค่ประมาณ10วินะครับ ก็โอเคกว่าเอาไอตัว ดัมบอลมาใช้ก็ไม่ค่อย work นะครับ โอเคถือว่าผมใส่การ์ดเข้าไปเปลี่ยนการ์ดใหม่หมดนะครับ damage เพิ่มขึ้นมาราวๆ2ล้านต่อวินาที ถือว่าพอใจนะครับผมอันนี้ถือว่าพอใจ damage ขึ้นมา2ล้านก็เพิ่มมา 50% นะครับ แต่ก็มีหมามีอะไรด้วยนะไม่ได้แบบเพียวๆ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมเตรียม อาวุธเข้ามา <laughs> เอาล่ะเราไปกดตรงไหนดีกดหน้าน้ำตกแล้วกัน โอเค น้ำตกนะครับผมขอพรกับน้ำตกหน่อย เอาไงอีกเอาไงอีกกลางปีกกลางปีกกลางปีกยังมีปีกอยู่ มา ฟืบมา ฟืบกลางปีกแล้วเสร็จแล้วกดดีครับ เรียบร้อยเงาสี่ ไม่ได้ดีใจมากเท่าไหร่เพราะมันกดไม่ยากแต่ว่าทำไมกดไม่ติด2รอบแล้ว น่ากลัวมากมันกดไม่ติด ผมมีของเหลือเยอะมาก บอกมีของเหลือเยอะกดปุ๊บหมดเลย มันต้องเป็นผสมหมดแล้วเนาะ อุปกรณ์ ต้องเป็นผสมทั้งหมดเลย โอ้เหลือนิดเดียว โอเคผมไปเปิดกล่องกัน เราควรเอาอะไรก่อนดีอ่ะเราควรเอาขยายหรือจารึกดี ถ้าขยายเราก็จารึกเราได้เป็น P เป็นเปอร์เซ็นต์กับ P โบเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้างั้นเราเอาเป็นขยายก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับมาทำจารึกเนาะ พิมพ์ลายหนังสือ จารึกขยายอันนี้ ได้มานิดหน่อย อ่ะ ขยายเนาะผมคิดเหมือนกันเลย ขยาย ขยาย หมดแล้ว อันนี้เต็มเลย ขยาย อ่ะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเผื่อมันแม็กกลัวมันแม็ก <laughs> มันจะแม็กไหมไม่น่านะ กลัวไส้ในมันแม็กก่อน แล้วก็นี้ผสม โอเคลุย เพนก่อนเลย เอ้ามันใช้หนึ่งโอ้ อะไรกันครับเนี่ยใช้หนึ่ง โอ้แล้วเมื่อกี้ผมผสม เสียดายของอะ ไอ้นี่มันใช้สองใช่ป่ะไอ้นั่นมันใช้หนึ่งโอ้โห งานหยาบละตาเอ้ย มา 70% นะครับ ช่วยให้เกียรติกับคำว่า 70% ด้วย <laughs> ไม่ใช่ล้มเหลวทีขนาดนี้ โบเปอร์เซ็นต์ ผมจะทำ ทุกอย่างเสร็จทันไหมเนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งต้องวอลแล้ว โอเค แล้วผมต้องอันนี้ ดูดเลือดดูดเลือดจำเป็นมาก เวลา KVM นี่บางทีจะแพ้จะชนะกันขึ้นอยู่กับดูดเลือดเลย อ่ะตกลงผมต้องมาอันนี้อันนี้ผมต้องใช้ อ่ะนี่มา เอจิมา เด็กมา โอ้โหล้มเหลวเกิน เกิน เกิน โอ้โหทีทีเลยครับ โอ้โหเกิน เอาท้ายโอ้โห เกินไปไหมเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย อันนี้ใช้1อันนี้ใช้1Final Hat นี่ไม่รู้จะอัพดีไหมเนี่ย มันจะตันแล้วอะ ผมขาดอะไรเดี๋ยวเอาใหม่ ผมขาด Life Steal PATK อันนี้ผมขาด เพน ใช้1เอาค่าเพนมาก่อนดีกว่าเนาะค่าเพนกับ อันนี้โอเค ลดไล่ไม่ต้องอัพเยอะใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันล้น <laughs> อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อะไรเนี่ย หินจิตเงามืดเหรอ อันนี้ สัญญาสปิริตอันนี้ขั้นหน้าพิมพ์ลายเอาหมดแล้วเหรอเนี่ย เพราะเราจะต้องดัน AG เพิ่มใช่ตอนนี้ผมเหลืออีกแค่ 0.3 คือเต็มแล้วอะ <laughs> ไม่ต้องไปดันแล้ว ไปหวังตรงนั้นเอารถไล่ดีกว่าใช่ครับ เนี่ยวันนี้มันเหลืออันนี้อีก คิดว่าอาวุธผมมันจะขึ้นหรือมันจะลง วันนี้ทำของเยอะมากเลยเนี่ย อ้าวผมไม่ได้ติดตั้ง Energy Beat จบแล้วเมื่อกี้ตอนเทสอะ ระหว่าง เอา Arrow Welcome มาหรือว่าเอา External Chaos อันเนี้ยยังเป็นที่ผมสงสัยอยู่ เพราะว่าอันนี้มันได้ Final P-Bo 18% แต่อันเนี้ยเพิ่ม Damage Arrow Welcome แค่ 14% แล้วก็ลด Damage ตามเป้าหมาย ตามวิดของเป้าหมายเป็น 1.68 คูณด้วย AG ถ้า AG เรา 3,000 AG เรา 3,000 ตัด 0 150 ก็ลดนิดเดียวเองเนาะซ้อนทับกันได้ 4 ครั้ง 150 คูณ 1.5 1.68 แล้วก็คูณ 4 เราจะลดค่าวิทตรงค่า PD ติดตัวของเขา 1,000 ผมจำได้ว่ามันไม่ได้เป็นค่าลดค่าวิทนะ มันน่าจะเป็นลดค่า PD อันนี้เดี๋ยวค่อยไป test นาน 20 วิ อันนี้ก็ต้องดีกว่าปะเพราะ P โบมันต้องเยอะต้องแยะ ส่วนนี้ค่า PVP มาแล้วโทเอโร่ นะครับ อันนี้ก็คราวนี้ผมจะถ้าหากผมใช้ Gate Echo ผมจะสามารถทำไซเลนได้เพิ่มอีก1 stat นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ดีนะ อันนี้มันเป็น stun ไง แต่ stun เนี่ยมันไม่ค่อย work ตรงที่ว่าส่วนใหญ่คนใส่กัน stun อยู่แล้ว อ้าว ผมอยู่ไหนละ เอา pen ก่อนละกัน70ให้เกียรติ70นิดนึง ให้เกียรติ70นิดนึงโห70เลยนะ <laughs> ทำไมผมไม่เอาอันนี้สักหนึ่งก่อนเนาะ
7 ล้าน 8ครับ8 ล้านครับ เงาขึ้นเกือบ9 ล้านนะเกือบ9 ล้านนะ เอาเรื่องนะ8 ล้านครับทุกคน เยอะเยอะกว่าแอปผมแล้วคุณอนุวิทย์แบ็ค โอเคจบแล้วเยอะกว่าแล้ว ประมาณ8 ล้าน
วันนี้ผมทำ damage ขึ้นจาก4.2 ล้านนะครับกลายเป็น8 ล้านภายในวันเดียว นี่มันจะเพิ่มอีกนิดนึงเพราะเดี๋ยวผมจะต้องตีบวก อาวุธติดใช่ไหมครับ จบมาถึงแล้วครับกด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  กดแล้วตีไปแล้ว เรียบร้อยบวก7ครับเอาเวกล่วงด้วยครับ